สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา EP 78 ครับ EP นี้ครับ ไม่เชิงเป็นคำถามนะครับแต่ว่ามาถามแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมาปรึกษานะครับมาปรึกษาผมก็คือเขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยนะครับมาคุยกับเขาซึ่งเขาเนี่ยนะครับเรียนเทคนิคกำลังฝึกใช้อยู่นะครับก็คือพวกเนี้ยคือเรียนกับผมนี่แหละนะครับแล้วกำลังฝึกใช้เทคนิคอยู่นะครับก็ฝึกได้ประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับเขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยนะครับไม่ได้เรียนเทคนิคเลยเทรดหุ้นนะครับด้วยการแบบฟังเขามาลอกมาหรือไม่ก็แบบรู้สึกว่าตัวนี้ดีก็ซื้อเอาอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขาก็เวลามาเจอเพื่อนนะครับเพื่อนเขาก็ถามว่าเป็นไงเรียนได้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเรียนมาแล้วตอนนี้ก็คือยังได้เสียเสียอยู่ก็คือยังฝึกอยู่นะครับแล้วก็ <laughs> บังเอิญเป็นช่วงที่แบบตลาดยากด้วยไงนะครับทีนี้เขาก็ยังได้เสียเสียอยู่แต่ว่าเวลาได้เนี่ยก็คือได้นะครับมากกว่าเสียหมายความว่าอย่างสมมติตอนนี้เขากำลังฝึกอยู่ก็คือเวลาได้เนี่ยได้นะครับ 1,500 เวลาเสียเสีย500ก็คือเขาใช้เงินน้อยก่อนนะครับเวลาได้ทุกครั้งได้ครั้งละ 1,500 ขึ้นไปเวลาเสียเสียละครั้งละ500ก็คือ RR เป็น3เหมือนที่ผมสอนเป๊ะเลยนะครับทีนี้ประเด็นก็คือ มันก็เพื่อนเขาก็ถามว่าแล้วตอนนี้เทรดมากี่ตัวแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็คือเขาบอกจำนวนตัวที่เทรดไปที่ได้ที่เสียปรากฏว่า hit rate มันอยู่ที่ประมาณสัก 60% นะครับก็คือประมาณ 50% ปลายๆเนี่ยประมาณ 60% เอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือ เพื่อนเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าเทรดแล้วได้แค่นี้เนี่ยนะครับไม่ต้องเรียนก็ได้ดีกว่าก็คือเขาเองนะครับเทรดหุ้นเนี่ยก็คือเทรดแบบฟังเข้ามาลอกมาบ้างเทรดมั่วๆนะครับฟังนักวิเคราะห์อะไรเงี้ยเขาก็ได้เสียเสียเหมือนกันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า ในความคิดของเขาคือเขาไม่ได้จดบันทึกนะครับอันนี้ผมคุยกับเขาแหละคนที่ถามผมเนี่ยก็คือคนที่ถามผมก็ถามเพื่อนมันเหมือนกันว่าจดบันทึกไหมมันบอกไม่ได้จดแต่ว่ากูก็ได้เสียก็พอๆกันนี่แหละนะครับ แล้วจะเรียนทำไมนะครับเพื่อนผมลูกศิษย์ผมก็เลยมาถามผมว่า มานั่งคิดดูมันก็มีส่วนจริงเหมือนกันนะไอ้ที่เพื่อนเพื่อนพูดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นยังไงครับอาจารย์เปานะครับผมจะบอกว่าความเป็นจริงอ่ะนะครับตอนที่เรากำลังฝึกเทรดอยู่ด้วยความรู้ที่เรียนมากับคนที่ไม่มีความรู้เลยเนี่ยช่วงแรกๆอ่ะนะครับได้เสียเนี่ยไม่ต่างกัน ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะอะไรครับเพราะว่า เวลาสมมติว่าเราจับคนที่นะครับเพิ่งเรียนมวยมานะครับแบบวันเดียวกับคนที่ยังไม่เคยเรียนมวยเลยกลับมาต่อยกัน นะครับโดยที่สองคนนี้พื้นฐานร่างกายความคิดทุกอย่างพอๆกันหมดเลยนะ ถ้าต่อยกันเพราะว่ามันจะเกิดความแตกต่างไหม ก็ไม่ต่อให้เรียนมวยมา1อาทิตย์นะครับกับคนที่ไม่เรียนมวยจับมาต่อยกันนะครับถ้าพื้นฐานทุกอย่างเหมือนกันหมดเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับแต่นะครับความแตกต่างมันจะต่างกันเมื่อคนที่เรียนมาเนี่ยนะครับเรียนมาสักเดือน2เดือนหรือปีนึงอันนี้พูดถึงมวยนะครับกับคนที่ไม่เคยเรียนมาก่อนพอมาต่อยกันทีนี้จะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว การเทรดหุ้นก็เหมือนกันครับตอนแรกๆที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับ เราเข้าใจก็จริงครับแต่ว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยหนึ่งคือยังไม่ได้ฝึกจนเข้าใจมันจริงๆนะครับคือตอนแรกอะเข้าใจเพราะฟังมา แต่พอคุณไปเทรดเองอะนะครับมันจะมีหลายๆอย่างที่แบบเราต้องเรียนรู้นะครับเช่นเฮ้ยเวลาจะซื้อสมมติซื้อ breakout bid offer มันควรจะเป็นยังไงอ๋อหน้างานมันเป็นอย่างนี้นะครับเวลาดู volume นะครับเวลา breakout volume มันควรจะเยอะอ๋อ volume มันเป็นอย่างนี้นะตอนเรียนฟังรู้เรื่องครับแต่ของจริงบางทีมันมองไม่ออกหรือบางทีลืมมองอันนั้นอันนี้ ดังนั้นตอนฝึกใหม่ๆอ่ะมันจะค่อนข้างยากนะครับความเฉียบคมนะครับในการหาหุ้นที่แบบหุ้นที่มันมีโอกาสวิ่งเยอะๆบางทีก็ยังมองได้ไม่ครบนะครับก็คือความคมมันไม่มีนึกถึงการต่อยมวยเราไปเรียนมาโอ้โหเรียนต่อยนู่นต่อยนี่มาอย่างดีครับแต่พอไปออกอาวุธจริงเนี่ยนะครับมันจะแบบนึกไม่ออกนึกไม่หมดอะครับเหมือนผมเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างการต่อยมวยเพราะผมเองก็เรียนมวยอยู่นะครับตอนที่ฝึกซ้อมอะนะครับครูถือเป้าอย่างเดียวครับผมต่อยอย่างเดียวโอ้โหดูเทพมากนะครับแต่พอลงนวมเนี่ยคือมันเก่งไปหมดนะครับ ทฤษฎีอยู่ในหัวมัน action ไปแล้วแต่ตัวมันยังไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับการเทรดหุ้นก็เหมือนกันนะครับดังนั้นช่วงแรกๆที่เราฝึกอะนะครับมันก็จะมีได้ได้เสียเสียเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องปกติแต่ความแตกต่างแรกเลยนะก็คือ คนที่เรียนมาถ้าคุณทำตามวินัยตามความรู้ที่คุณเรียนเวลาเสียมันจะเสียนิดเดียวเพราะคุณรู้ว่าถ้าซื้อตามความรู้ที่มีเวลาผิดทางอ่ะตรงไหนที่ต้องขาย ถ้าคุณมีความรู้คุณมีวินัยเวลาเสียมันจะเสียนิดเดียว แต่คนที่ซื้อหุ้นมั่วๆแบบไม่มีความรู้นะครับสมมุติ2คนนี้นะคนนึงมีความรู้อีกคนนึงไม่มีความรู้ ซื้อหุ้น10ตัวเท่ากัน ขาดทุน4ตัวกำไร6ตัวเท่ากัน แต่สุทธิผลลัพธ์ไม่เหมือนกันแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เรียนมาเนี่ยนะครับเขาเรียนความรู้ที่ถูกต้องและเขาฝึกครับด้วยแผนและด้วยวินัยที่ถูกต้อง เวลาได้อะมันจะได้เยอะเช่นอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกคือคนที่มาถามผมเนี่ยทุกครั้งที่ได้คือได้ 1,500 ขึ้น เวลาเสียคือเสียแค่500นะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะสมมติทุกครั้งได้ 1,500 หมดเลย6ครั้งนะครับนึกออกไหมเอ่ยมันก็จะได้มาแล้วนะครับ6ครั้งครั้งละ 1,500 ก็คือ 8,000 บาทถูกป่ะแต่เสียไป4ครั้งนะครั้งละ500ก็คือ 2,000 นึกออกไหมสุทธิก็คือกำไรแต่คนที่ไม่มีความรู้อะนะครับเวลาได้นะครับจะได้ไม่ค่อยเต็มคำครับเพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้ว่ามันต้องขายตอนไหน เวลาหุ้นมันขึ้นไปเห็นกำไรหน่อยก็บางทีทนไม่ไหวแล้วมักตอนขึ้นไปแรกๆอะไม่ค่อยมีอะไรนะแต่วุฒิกำไร 1,000 1,500 2,000 เขาจะยังรู้สึกแบบอยากจะได้เยอะๆนะครับแต่ว่าเวลาเขาขายตอนไหนตอนมันย่อครับใครเคยเป็นบ้าง สมมติเห็นหุ้นกำไร500 1,000 1,500 2,000ไม่ขายพอมันย่อมาเหลือ 1,500 ย่อมาเหลือ 1,100 ย่อมาเหลือ500คุณก็จะเริ่ม หรือมันจะไม่ไปแล้ววะเริ่มกลัวเพราะคุณไม่รู้ว่าต้องขายตรงไหนไงคุณก็จะขายตอนที่มันย่อลงมานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ไม่มีความรู้คุณเคยสังเกตไหมว่าหลายๆครั้งคุณเห็นกำไรอ่ะมันเยอะกว่านี้แต่เวลาคุณขายจริงได้กำไรจริงน้อยกว่านั้นเสมอนะครับเพราะเหตุผลนี้แหละครับเวลาได้กำไรก็ได้นิดเดียว นะครับเพราะว่าไม่รู้จะขายยังไงแต่เวลาเสียเนี่ยเสียเยอะเพราะอะไรครับเพราะเวลาเสียคุณไม่รู้ไงว่า ตรงเนี้ยกราฟมันพังแล้วคุณรู้แค่ว่าเอ้ยขาดทุนแล้วว่ะ คนที่ซื้อไม่มีความรู้ขาดทุนจะขายไหมไม่ขาย พอขาดลงไปอีกขาดทุนมากขึ้นนะครับอย่างสมมติขาดทุน 1,000 ไม่ขายขาดทุน 1,500 ไม่ขายขาดทุน 3,000 เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยขาดทุน 4,000 โอ้กูว่าพังแล้วล่ะขายคุณก็จะไปขายตอนที่สต็อปลึกๆนั่นน่ะคือคนที่ไม่มีความรู้ดังนั้นนะครับต่อให้จำนวนครั้งในการกำไรขาดทุนมันเท่ากันนะแต่ผลลัพธ์สุทธิไม่เหมือนกันเลย นะครับ นี่คือประเด็นที่1พอนึกออกไหมประเด็นที่2ก็คือ เวลาผ่านไปนานๆครับคนที่มีความรู้และฝึกนะครับใช้ความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับเวลาเขาฝึกเนี่ย คุณลองนึกภาพนะครับ ด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้นะครับและวินัยมันจะทำให้คนที่ฝึกด้วยความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะเลือกหุ้นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับคมขึ้นเรื่อยๆ hit rate จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับก็คือพูดง่ายๆโอกาสที่ชนะมันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเขาก็จะมีโอกาสได้กำไรคำใหญ่ขึ้นเนื่องจากว่าเขาจะเริ่มมองออกแล้วแบบไหนวิ่งไกลแบบไหนนะครับคือคาดหวังกำไรได้เยอะแบบไหนได้น้อย นึกออกไหมครับในขณะที่คนที่เล่นมั่วๆไม่มีทางรู้เลยครับ มันอยู่ที่ว่าเขาโชคดีหรือเปล่าที่จะไม่ได้ฟังตัวที่มันถูกไปก๊อปตัวที่มันถูกหรือไปเจอภาวะตลาดที่มันง่ายพอดี เก็ตยัง เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้เขาจะสามารถทำให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆได้แต่คนที่ไม่มีความรู้เนี่ยไม่มีทางเลยครับที่มันจะเก่งขึ้น นึกออกไหมเอ่ยนะครับทีนี้บางคนบอกแล้วทำไมอ่ะมัน ในเมื่อมันพอฟังก็เข้าใจนะแต่ว่าในตลาดก็มีหลายคนบอกว่า เรียนแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ต้องเรียนดีกว่าผมก็จะบอกว่า คือผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเรียนผมก็เรียนหุ้นมาโหเป็น10คอร์สเหมือนกันนะครับนะตลอด11ปีกว่าๆที่ผมอยู่เนี่ยผมก็เรียนมาแล้วก็ศึกษาทุกวันนี้ก็ยังหาความรู้อยู่นะผมจะบอกว่า คนที่เรียนแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ เยอะไง มันเยอะเพราะคนส่วนใหญ่พอเรียนเสร็จปุ๊บจะอยากสำเร็จอยากรวยเร็วๆ คนที่ เรียนหุ้นน่ะนะครับคุณจะรู้สึกว่าคุณสำเร็จเมื่อคุณรวยแต่ความเป็นจริงแล้วตอนแรกมันไม่ใช่ คุณจะต้องอยู่รอดก่อนตอนที่คุณเรียนคุณต้องเข้ามาแล้วอยู่รอดก็คือหาความรู้ระหว่างหาความรู้คุณต้องไม่ตาย แปลว่าต้องใส่เงินไม่เยอะนะครับต้องมีความรู้เทรดด้วยวินัยนะครับเทรดไปเรื่อยๆแล้วพอคุณเก่งขึ้น hit rate สูงขึ้นเรื่อยๆคุณค่อยเพิ่มเงินแต่คนส่วนใหญ่อะจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันถ้าจะเรียนแล้วมันดีมันต้องรู้เร็วๆดีวะนะครับก็เลยทำให้ลงเงินเยอะๆแล้วสุดท้ายเจ๊งนะเพราะความรู้ลงเงินเยอะที่สุดตอนที่มีความรู้น้อยที่สุดนั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำดังนั้นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหลังจากเรียนมันเยอะกว่า เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยมันคนที่ประสบความสำเร็จนะครับจากการเรียนมันมีน้อยจังเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นธรรมดาครับคุณลองนึกถึงการทำธุรกิจดิคุณว่าคนเปิดร้านอาหาร10ร้านอ่ะมีร้านอาหารที่มันประสบความสำเร็จและรวยจริงๆอยู่กี่ร้าน ร้านส่วนใหญ่เจ๊งถูกไหมเหมือนกันนะครับในตลาดหุ้นมันก็เป็นอารมณ์นั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนที่กำลังเรียนรู้เรื่องหุ้นด้วยเทคนิคนะครับหรือว่าสาย VI อะไรก็ตาม เวลาคุณฟังคนที่พูดว่าไม่ได้หรอก ให้คุณรู้ไว้ว่ามันคือมุมมองเขามันคือทัศนคติเขา คือเอาง่ายๆเขาพูดเหมือนกับว่า มุมมองของเขาคือคุณทำไม่ได้ นะครับมันไม่ได้แปลว่า คุณทำไม่ได้นะมันคือมุมมองเขามันไม่ใช่แฟกต์ครับดังนั้นคุณเรียนรู้นะครับค่อยๆฝึกศึกษาประสบการณ์ไปบางคนบอกว่าแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะ มันอาจจะไม่จริงก็ได้นะอาจารย์เปามันอาจจะใช้ไม่ได้จริงก็ได้ถ้าคุณไม่มั่นใจนะคุณก็ใช้เงินน้อยๆกันดิ แล้วคุณศึกษาแต่ขออย่างเดียวศึกษาจริงจัง บางคนใช้เงินน้อยก็ศึกษาแบบหล่อๆเลยแหละใช้เงินน้อยๆแต่ศึกษาให้มันจริงจัง คุณลองทำแบบที่คุณเรียนหาความรู้ที่มันถูกต้องแล้วฝึกด้วยวินัยอย่างน้อยๆประมาณสัก2 ปีเนี่ยคุณจะเห็นชัดว่า มันใช้ได้จริงไหมแล้วพอคุณรู้มันใช้ได้จริงคุณค่อยเติมเงินใส่เข้าไปเยอะๆนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็แค่เลิกคุณก็เหมือนคุณไปเรียนรู้อะไรสักอย่างแล้วมันไม่ได้ใช้นะบางคนบอกเฮ้ยเสียเวลา เรียนหนังสือมากี่สิบปีครับ ที่เรียนมาทั้งหมดตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาลัยเนี่ยเอาจริงทุกวันนี้ได้ใช้จริงๆมากน้อยแค่ไหน นะครับ ถูกเปล่าเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในตลาดหุ้นน่ะถ้าเกิดคุณเรียนแล้วมันใช้ได้จริงนะครับผมจะบอกว่าทุกวันนี้ผมใช้ความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ในตลาดหุ้นไม่กี่ปีเนี่ยมากกว่าที่ผมเรียนมาทั้งหมดที่เรียนหนังสือในมหาลัยในตอนม.ปลายอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมขอเรียนนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือมุมมองผมย้ำนะอันนี้คือมุมมองผมเท่านั้นนะครับมาแชร์ให้ฟังนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีประเด็นไหนที่เป็นคำถามสงสัยเกี่ยวกับการเทรดหุ้นด้วยเทคนิคหรือจะเป็นเรื่องไหนที่เป็นเรื่องหุ้นถ้าคิดว่าผมตอบได้ลองถามมาดูครับถ้าผมอธิบายได้จะมาคุยให้ฟังในชวนมาเกา EP ถัดไปครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ